สวัสดีครับวันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับก็ขออนุญาตมาอัปเดตนะครับ2เรื่องสำคัญนะที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีแนวโน้มนะครับผมที่จะชัดเจนขึ้นนะครับในส่วนของเรื่องแรกเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนิดนึงครับในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟส4ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับผมจากทางด้านของกระทรวงการคลังและทางรัฐเนี่ยมีการอนุมัตินะครับวงเงินก็คือ 1,200 บาทตลอดระยะโครงการนะครับซึ่งมีข้อมูลล่าสุดนี้นะครับในเรื่องของการที่จะลุ้นเพิ่มวงเงินนะจาก 1,200 บาทเนี่ยนะครับเป็น 1,500 บาทเนี่ยนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าเอ๊ะมันเพิ่มขึ้นยังไงหรือใครเป็นคนที่จะเตรียมพร้อมในการนำเสนอครั้งนี้นะครับ เรื่องที่2นะครับผมอันนี้ก็จากทางด้านของรองโฆษกเลยได้อัปเดตข้อมูลนิดนึงนะครับว่าสำหรับบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 65ซึ่งหลายท่านก็มีนะครับในเรื่องของคำถามมาว่าเอ๊ะนะครับพอจะทราบไหมช่วงไหนที่จะมีการเปิดลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าเรื่องของการลงทะเบียนบัตรคนจนปี 65 สำหรับนะครับข้อมูลจากนะท่านรองโฆษกนั่นเองนะครับเรามาดูเรื่องแรกกันนิดนึงนะครับนะเรื่องแรกเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าสภาหอการค้าถกขุนคลังให้เพิ่มวงเงินโครงการคนละครึ่งเฟส4เป็น 1,500 บาทนะครับแล้วก็ขอยืดระยะเวลาโครงการช็อปดีมีคืนนะครับไปจนถึงสิ้นปี 2565 ซึ่งนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของช็อปดีมีคืนเนี่ยตามที่หลายท่านรับทราบนะครับผมก็จะเสร็จสิ้นหรือจบลงในเดือนกุมภาพันธ์นี้ประมาณวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันได้แก่สถาบันหอการค้าแห่งประเทศไทย สมาคมธนาคารไทยโดยนะครับในที่ประชุมเนี่ยนะครับมีการหารือถึงนะครับมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐในโครงการคนละครึ่งเฟส 4นะครับโดยเห็นชอบนะให้เพิ่มวงเงินจาก 1,200 บาทเป็น 1,500 บาทขึ้นไปและก็มองว่าน่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากกว่านะครับนอกจากนี้ครับยังอยากให้เพิ่มวงเงินนะมาตรการช็อปดีมีคืนจาก 30,000 บาทเนี่ยนะครับเป็น 100,000 บาทเลยแล้วก็ขยายระยะเวลาโครงการนะครับไปจนถึงสิ้นปี 2565 ซึ่งจากเดิมเนี่ยนะครับกำหนดสิ้นสุดนะครับในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 65 นี้เพื่อช่วยกระตุ้นนะครับเศรษฐกิจในระยะยาวต่อไปนะครับ ทั้งนี้นะครับวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับสภาหอการค้าไทยเตรียมเข้าหารือกับนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเพื่อหารือถึงมาตรการการกระตุ้นกำลังซื้อเพิ่มเติมโดยเฉพาะนะครับการขยายเวลาโครงการช็อปดีมีคืนรวมถึงการเพิ่มวงเงินโครงการคนละครึ่งเฟส 4นะครับซึ่งจากเดิม 1,200 ให้เป็น 1,500 ซะตามที่กล่าวไว้นะครับไปในข้างต้นเพราะวงเงินปัจจุบันประชาชนมองว่า ยังน้อยเกินไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่นำมาแบ่งปันถึงความคืบหน้าเดี๋ยวอย่างไรติดตามข้อมูลกันต่อเนื่องนะสำหรับใครหลายท่านนะครับที่เขาเรียกว่าใช้อย่างต่อเนื่องนะครับก็คงประมาณสัปดาห์กว่าๆ 1,200 บาทเนี่ยน่าจะจบลงนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลความคืบหน้าที่มาอัปเดตกันในเรื่องแรกนะครับทีนี้เรื่องที่2นะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากท่านรองโฆษกรัฐบาลท่านกวางไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับซึ่งก็แบ่งปันความคืบหน้าเช่นเดียวกันนะครับเกี่ยวกับการเตรียมลงทะเบียนบัตรสวัสดิการของรัฐรอบใหม่ปี 65 ซึ่งนะครับจากข้อมูลเนี่ยก็ระบุไว้อย่างนี้นะครับลงทะเบียนช่วงกลางปี 2565 นะครับแล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์ 1 ตุลาคม 65 กลุ่มเป้าหมายนะครับ 20 ล้านคน วงเล็บนะครับผู้ถือบัตรเดิมนะครับแล้วก็บวกกับผู้รับสิทธิ์ใหม่นะครับซึ่งสามารถใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีรายละเอียดนะครับในส่วนของคุณสมบัติเบื้องต้นเนี่ยตามที่เคยแจกแจงและก็ลงรายละเอียดไปในคลิปก่อนๆเนี่ยนะครับผมนะก็จะต้องเป็นสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปไม่เป็นภิกขุสามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติในหน่วยงานของรัฐผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญปกติเบี้ยหวัดจากส่วนราชการแล้วก็ข้าราชการการเมืองนะครับรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีแล้วก็รายได้เฉลี่ยของครอบครัวของผู้ลงทะเบียนก็จะไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีผู้ลงทะเบียนต้องมีทรัพย์สินการเงินไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนนะครับต้องไม่มีวงเงินกู้หรือไม่มีวงเงินกู้ณเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่เกินหลักเกณฑ์ดังนี้วงเงินกู้สำหรับที่อยู่อาศัยรวมไม่เกิน 1.5 ล้านบาทวงเงินกู้สำหรับยานพาหนะรวมไม่เกิน 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็ผู้ลงทะเบียนต้องไม่มีบัตรเครดิตนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลสรุปนะครับสั้นๆนะครับจากทางด้านของท่านรองโฆษกนะซึ่งก็ที่สำคัญไฮไลท์สำคัญก็ต้องบอกว่าในเรื่องของคุณสมบัติเนี่ยโอ้ค่อนข้างที่จะละเอียดลงย่อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองดูกันว่าในเรื่องของการเปิดนะช่วงกลางปีที่ว่านี้นะครับเดี๋ยวติดตามต่อว่าระบุเดือนไหมระบุวันหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของภาพสรุปจากท่านรองโฆษกรัฐบาลที่นำมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันในเรื่องที่2นี้นะครับในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ในปี 65 นะครับเอาละนี่ก็เป็นความคืบหน้า2เรื่องที่นำมาเล่าสู่กันฟังแบ่งปันถึงความคืบหน้าให้กับสมาชิกทุกท่านเนี่ยรับทราบข้อมูลร่วมกันนะเพื่อจะได้เตรียมพร้อมเตรียมตัวแล้วก็รับทราบถึงการอัปเดตข้อมูลสำคัญจากโครงการของรัฐนะครับผมให้กับทุกท่านได้รับทราบประมาณนี้นะครับและถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ